สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ยังไม่มาถึงไหนเลยเห็นรังผึ้ง โห หวังจะทำรังกับหลอดไฟเลย เพิ่งมาเมื่อคืนนี่ครับ หาที่ไปไม่ได้เล่นไฟก่อน ขับรถผ่านมาครับเห็นตัวเต็มเลย ไปครับ เดินทางต่อ อู้ ตัวเต็มเลย ดอกมะพร้าวครับ เกสรน้ำหวาน คอยดูครับจะบินไปทางไหนมีตัวเดียว อยู่ไกลบ้านน่าจะบินเข้าบ้านครับ คอยดูครับอีกสักครู่ มาป่ามันครับพี่น้อง ต้นพวงครับ รังไม่ใหญ่ครับ หัวหน้ำแต่บอกหัวหน้ำอุ้มเลยครับ กิ่งยืนอีกแล้ว โอ้ยชอบอยู่แท้กิ่งเล็กๆเนี่ย ยืนนี่ แล้วรอลุ่นลังลุ่นน้ำข้างบนครับ รอดูลมก่อน ลังแข็งแล้ว พอได้ลุ้นอยู่ ลมพัดมามันยังไม่มีไหวครับ โอเคแต่ว่าหัวหน้ำอุ้มเลยครับ น่าจะขาวโบ๊ะเลย ไปทำครบสักครู่ครับพี่น้องอีกสักครู่ โอเค กิ่งยืนๆไปนู่นครับ โอ้ หมวกลง ชุดครบเรียบร้อย พร้อมเสมอ ครบไป ไต่ละหำไปเลย ยังสวยเลย โดนสิครับ โอ้ ขาวโบ๊ะ เอาน้ำใหญ่ๆครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โดนครับควัน ลมแรง ตั้งกล้องสักครู่ครับ ตะลิว ทำยังไงนี่ โอ้ยังสวย ตั้งกล้องครับพี่น้อง สักครู่ โอเค ลุยเลย ลมแรง โดนตลอด ลมแรง มีด ใหม่ครับพี่น้อง เต็มหัวเลย ปาดไว ต้องปาดไวๆ โดนก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย น้ำ สวยๆกันไปเลย มองไม่เห็นด้านนู้น เกสร ว้าว เอากินไป โอ้ยอย่างสวย โอเค ช้ำๆ อย่างสักโล น้ำขวดกว่า สวยงามเลย โดนหูโดนขา สารพัดจะโดน เดี๋ยวไปแยก ไม่ไหวละ เชือก จะตกนะ โอ้ย ไว้โยง ลัง อย่างสวยๆเลย จับดวงไหนล่ะ ฟึบ โอ้ เต็มพอดี ไปครับลงครับ ว้าย ร่าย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  หลังนี้ลมแรง อัดลง โอเค ถึงพื้นแล้ว ลงครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ได้รังเดียวครับวันนี้ หารังอื่นไม่เจอเลย คนหาเยอะ ที่ผ่านมา วันนี้จะมีธุระครับ จะเอารังผึ้งรังนี่ เดี๋ยวทักไลน์ไปหาเขาครับ รังสวยๆ เขาสั่งหลายวันแล้วครับ อย่าลืมผมเด้อ อย่าลืมผมเด้อ <laughs> ไม่ลืมแล้วครับ เพียงแต่ทุกวันนะ ผมกลับบ้านค่ำ เย็นนะครับ กลับบ้านกันเย็น ก็ส่งไม่ได้ ถ้าส่งได้ก็คือว่าของต้องค้างอยู่ที่ผมส่งนั่นแหละครับ เท่ากับว่าผมไม่ได้ส่ง ของมันจะเสียครับ ผมไม่ได้ลืมหรอกครับ วันนี้จะกลับแต่วันครับ กลับแต่วันก็ได้แค่รังเดียวนี่แหละครับ หัวน้ำครับ ขวดกว่าได้อยู่ รังขาวๆครับ พอได้ส่งอยู่ ครับ พอครับ รังเดียว ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับ สวัสดีครับ